วันนี้เราต่อมาจาก EP ที่แล้วนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวนั่งรถไฟความเร็วสูงที่เพิ่งเปิดใหม่ที่ประเทศลาว
Lately I've been on my knees looking for the answer. And in my mind I run to the hills for some clarity. When you hit the air within reach, till your dad breaks the band up. Sorry son, threw away the key. Are you kidding me? I'm locked up inside, honey, won't you be my dream?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
iBank Diary ครับและนี่คือรายการ
ไกลบ้านไกลช่องโอ้
วันนี้คึกคักแต่เช้าเลยนะเพราะวันนี้เราต่อมาจาก EP ที่แล้วนะครับที่เรายังอยู่ที่ประเทศลาวนะฮะวันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวนั่งรถไฟความเร็วสูงที่เพิ่งเปิดใหม่ที่ประเทศลาว
ค่ะ โอ้บอกเลยนะว่าตื่นเต้นมากเมื่อคืนนี่นอนกระสับกระส่ายทั้งคืนเลยพ่อแบงค์
อ๋อตื่นเต้นอยากนั่งรถไฟแหละ
แอร์เย็นมันหนาว
เฮ้ยไม่ใช่เทพต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่ารถไฟความเร็วสูงของลาวเนี่ยนะฮะวิ่งจากเส้นทางเวียงจันทน์นะครับตรงไปถึงประเทศจีนเลยถ้าเราเห็นจากด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าสถานีเนี่ยเขียนเป็นภาษาลาวบวกกับภาษาจีนนะฮะเพราะว่าทางจีนเนี่ยมาช่วยสร้างมิตรภาพดีๆให้กับประเทศลาวนะครับสร้างสถานีรถไฟนี้ขึ้นมานะครับผมปกติเส้นทางเวียงจันทน์วังเวียงนะครับถ้าไปทางรถยนต์เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ
อ่า อืม
3-4 ชั่วโมงในการเดินทางพวกเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยรถไฟฮะประมาณ1ชั่วโมงเราก็จะถึงที่สถานีวังเวียงนะครับผม
โอ้ นี่เราได้ตั๋วรถไฟมาแล้วนะจ๊ะ
ใครที่จะมาตามรอยแบบพวกเรานะก็แนะนำให้มาซื้อล่วงหน้าที่สถานีรถไฟที่เวียงจันทน์ก่อนนะสัก3วันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าพี่น้องชาวลาวนักท่องเที่ยวนะฮะเริ่มมาเที่ยวเส้นทางนี้กันแบบเยอะแล้วก็คนแน่นมากๆคนมาต่อคิวซื้อตั๋วรถไฟเนี่ยเพื่อไปขึ้นสำหรับอีก3วันถัดไปนะ
อืม ใช่ ใช่และที่สำคัญนะก่อนหน้านี้ตั๋วเนี่ยเขามีแค่2เที่ยวพ่อแบงค์วันละ2เที่ยวแต่เดี๋ยวนี้นะศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาเพิ่มเป็นวันละ3เที่ยวคิดดูดิว่า popular ขนาดไหนไม่มาได้ไงล่ะจ๊ะไอ้แบงค์
ใช่ถ้าใครจะไปเที่ยวเวียงจันทน์หรือไปเที่ยวหลวงพระบางนะครับก็แนะนำว่าให้ไปรอบเช้าแบบพวกเราจะได้มีเวลาเที่ยวทั้งวันนะครับไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านนอกด้านในว่าหน้าตามันเป็นยังไงจ้ะไป
Come on
เล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่ารอบนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวรถไฟไม่พอเราจะรีวิวทั้งไปทั้งกลับแบบนั่งคนละชั้นให้เห็นภาพด้วยว่าถ้าไปด้วยชั้น1เป็นแบบไหนไปด้วยชั้น2เป็นแบบไหนนะครับไป โดยที่ขาไปวันนี้ไอซ์กับแบงค์จะเดินทางด้วยรถไฟด่วนไปเส้นทางเวียงจันทน์ไปลงที่วังเวียง ชั้น 1 ราคาตั๋วคนละ 164,000 กีบ หรือประมาณ 388 บาท ใครอยากรู้ว่าเส้นทางไหนราคาเท่าไหร่ แคปหน้าจอนี้ได้เลย รอบที่พวกเรามานะครับ คือรอบ 7:50 ก่อนเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีตรวจพาสปอร์ตกับวัคซีนนะครับว่าเราฉีดมาครบ
ค่ะ
2 เข็มหรือยังนะครับ จะได้แบบปลอดภัยทุกคนนะครับในการเดินทางร่วมกันเนาะและที่สำคัญก็ควรจะเข้าไปก่อนเวลา เพราะว่า 7:50 เนี่ยคือรถไฟออกเลยนะครับผมเข้าไปก่อนสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะดีกว่า
ที่สำคัญก็คือไอ้โซนที่ซื้อตั๋วกับโซนที่เราจะเข้ามาในรถไฟอ่ะคนละโซนกันนะเขาไม่ได้เชื่อมต่อกัน
ขึ้นมาบนขบวนเขาจะมีบริเวณให้วางกระเป๋าเดินทาง ถ้าเรามาพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครกระเป๋าที่ใหญ่มากข้างบนสามารถเก็บได้
มีที่วางข้างบน มาขึ้นรถไฟทุกครั้งนะฮะจะต้องพาทุกคนมารีวิวห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำก็จะมีแบบเป็นโถนั่งยองไว้แช่ชักโครก
ยอง นั่งยอง มีตู้เสบียงอยู่ที่ตู้4แต่ว่าไม่ต้องเดินไปเดี๋ยวเขาจะเข็นมาขาย
เอ้ยดี
เพราะว่าตอนที่เรารีวิวให้ทุกคนดูรถไฟกรุงเทพอุบลราชธานีรถด่วนแบบชั้นหนึ่งนะที่เป็นห้องส่วนตัวเหมือนกันอ่ะอันนั้นน่ะยังไม่มีตู้เสบียงถ้าหิวก็ยังไม่มีอะไรกินอ่ะแต่ว่าที่นี่มีแล้ว
ใช่แต่ว่า
สถานีต่อไปแม่นสถานีวังเวียง
ภาษาลาวน่ารักมากทุกคนรถไฟเราออกแล้วเดี๋ยวไอจะมาอธิบายว่าเฮ้ยชั้นหนึ่งเนี่ยเบาะมันดียังไงเบาะมันมีอะไรเพิ่มเสริมเติมไหมนะคะเท้าเหยียบตึงเท้าเหยียบนี้เนาะแล้วก็เบาะปรับได้ ปลั๊กไฟสายชาร์จ USB ต่างๆเนาะถือว่าโอเคสะดวกสบายครบ
ถ้านึกไม่ออกว่าที่นั่งกว้างประมาณไหนเหมือนที่นั่ง business class บนเครื่องบินน่ะ
เออ ที่สำคัญนะทุกคนสะอาดมากเพราะฉะนั้นใครที่อยากมาก็รีบตามรอยมากันนะจ๊ะ
วิธีการจองอ่ะผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเลือกที่นั่งได้หรือเปล่าแต่ถ้าเลือกที่นั่งได้เนี่ยให้พยายามเลือกที่นั่งที่หันหน้าไปทางเดียวกับที่รถไฟวิ่งไปนะครับนั่งสบายไม่เวียนหัวมันจะมีเบาะแบบหันหน้ากลับมาทางนี้ด้วย
อืม อืม
ประมาณครึ่งหนึ่งของโบกี้
<laughs> แต่สมมุติว่าใครแบบไม่ได้ติดเรื่องนั้นก็นั่งไหนก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ถ้าเกิดมาด้วยกัน4คนมีที่นั่งแบบนั่งรวมกัน4คนด้วย
นั่งแบบจอยๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกนั่งที่นั่งที่นั่งที่มีโต๊ะตรงกลางก็จะเหมือนเครื่องบินนะมี เก้าอี้ไว้กินข้าว
อืม
จะได้เจ้า ตรวจปี้สำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับค่าตั๋วตามที่เล่าไปแต่ถ้าเป็นเด็กตั้งแต่ความสูง 120 ถึง 150 ครึ่งราคาต่ำกว่า 120 ขึ้นฟรีแต่ต้องมากับผู้ใหญ่ 1 คนต่อเด็ก 1 คนผู้ใหญ่ 1 คนพาเด็กขึ้นได้ 1 คนไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ 1 คนพาเด็กมาได้เป็นพรวน <laughs> ไม่ได้
You say it's not the right tempo. It's like you're thinking in slow-mo. You broke in here with a crossbow, and now the hammer's coming down.
เราใกล้จะลงแล้วจ้ะ
เสบียงเขาจะมาตอน 8:50 เป็นเวลาที่เราลงพอดี
ใช่ครับ
สำหรับคนที่นั่งไปหลวงพระบางก็จะมี
อ๋อ ก็จะได้กินนะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่จะไปหลวงพระบางด้วย
ใช่ไหมจ๊ะ
พี่เจอกันครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ถึงแล้ว
สบายดีวังเวียงแล้วจ้ะเฮ้ยอากาศเย็นแล้ววิวสองข้างทางที่เรานั่งมานะทั้งซ้ายทั้งขวานะเลือกนั่งได้เลยมันมีหมอกมีอะไรสวยตลอดทางเลยนะ
ใช่ คือหมอกเต็มตาคือสวยมาก
สวยสวยจริงครับ
นี่ทุกคนเดินออกมาก็เจอหมอกแล้ว แบงค์นะเป็นแบบผู้ชายที่ตามล่าหาหมอกมาก
เรารู้สึกว่าแบบมันทำให้บรรยากาศดีมากนะนี่ขนาดแบบตอนกลางวันน่ะแล้วดูดิเมฆเมฆอะไรแบบสวยเลยอ่ะ
Yesterday I lost my job. And now today I'm in a bar. Yeah.
รถของเรามาแล้วมาพร้อมกับวันทั้งวันที่เราจะต้องทำกิจกรรมนี่
เฮ้ย
มีเรือคายักรอเราแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปเลย
เฮ้ยนั่งเรือไปเลยเหรอ
And the rent's just too damn much. Too damn much.
เนี่ยระหว่างทางเราเจอร้านน่ากินเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนบรรยากาศกำลังดีเลยตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซิร์งมาไปเลย
มาเนี่ย
It's too damn much. It's too damn much. Yeah.
มาฮะมื้อเช้าที่วังเวียงกับเส้นเปียกที่เป็นเส้นใหญ่นะครับคล้ายๆใช่ไหมก๋วยจั๊บยวนก๋วยจั๊บยวนนะ
จับยวน เขาใส่มะนาวกับซอสพริกด้วยเหรอจ๊ะ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ โอเค
แล้วลองชิมแบบไม่ใส่
ถ้าพริกเปรี้ยวก็ ใส่
เฮ้ยโอเคแล้วอ่ะเหมาะกับบรรยากาศยามเช้ามากทุกคน
ที่สุดเหรอ
อารมณ์เหมือนตื่นเช้ามากินโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยพี่
เพิ่มความเปรี้ยว ใส่พริกไปปุ๊บสีน่ากินเลยอะ
อร่อย
จะสดชื่นรู้ป่ะเวลาเช้าๆกินพริกก็ดีนะมันมีสารเอนโดฟินมันจะเป็นสารที่หลั่งความสุขออกมามันก็เลยทำให้เวลาเรากินเผ็ดอ่ะมันหยุดกินไม่ได้เพราะว่า
ขึ้นเหรอ ค่ะ
อ๋อ
มันจะมีสารตัวนี้หลั่งออกมา
อืมอร่อยอร่อยข้าวเร็ว
กินข้าวกันทุกคน
ค่ะ
โดนเท่าไหร่พี่มือนี้
67,000 กีบ
ประมาณเท่าไหร่
ขอบใจจ้ะ
จ้า
6 ชามละประมาณ30
ครับ
ไป go
Go go go
Well, I'd be damned like when I got sons if I let somebody tell me who I am. Here I stand, flesh and blood, doing all that I can. Need no judge, I'll be damned if I let you get inside of my head.
แล้วเราก็มาถึงที่พักของเราในวังเวียงนะครับอมรีวังเวียงพาเมียมาฮันนีมูนนี่ไงพี่น้องมา
น่ารักมากพี่ที่โรงแรมเตรียมดอกไม้ไว้ให้อ่ะ
เออน่ารักนะเดี๋ยว
น่ารักมากเลยอ่ะ
ไปดูห้องกัน
My head. Well, I'll be damned if I let you get inside of my head. Look at you.
นะครับตอนนี้เราพาทุกคนมาพายเรือคายักที่แม่น้ำซองนะระยะทางเท่าไหร่จ๊ะ
พายเรือคายัก 7 กิโลครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวจะให้แม่ไอซ์เป็นคนพายนะครับผม
ไม่จ้ะ
ระหว่างทางเราจะแวะเข้าถ้ำนะครับ
เขาจะพายเรือแล้วก็พาเราไปลอดถ้ำแล้วก็ขับออกมาจากน้ำนะจะขึ้นบอลลูนทันทีเลย
จ้ะ เฮ้ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวทำได้
เอาเรือขึ้นบอลลูนไปเลยเหรอ
พ่อขึ้นไปด้วยเลยเดี๋ยวหาย
นี่มันกิจกรรมอะไรครับเนี่ย
แล้วดูของไอ้แบงค์ไดอารี่เดี๋ยวอ้อย
RG Adventure Travel นะครับผม Adventure จริงๆเขามีทุกอย่างเลย
คือแนะนำนะว่าคุณจะมาเที่ยวเองแบบ local แบบหาเที่ยวหาอะไรเองก็ได้แต่ของเราเนี่ยมาเวลาค่อนข้างน้อยกระชั้นชิดเราอยากเก็บกิจกรรมให้หมดเอาง่ายๆเรียกได้ว่าเราอยากมาถึงวังเวียงอ่ะกิจกรรมอะไรมีเนี่ยวันนี้นะเราจะพยายามเก็บให้ครบเลยเนาะ
จะพาไปให้ครบเลย ที่วังเวียงนะที่เที่ยวก็จะมีประมาณนี้นะครับบูรากูล1 2 3นะถ้ำนะครับมีขึ้นไปบนผาน้ำไส้นะฮะ
นี่อันนี้
ก็มีโหนสลิงเข้าถ้ำมีล่องเรือคายักที่เรากำลังจะไปตอนนี้ <laughs> ซึ่งสะพานอันนี้สีแดงอันนี้ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วสะพานนี้โดนน้ำพัดไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เหลือสะพานสีน้ำเงินแทนที่ดูน้ำแรงขนาดสะพานหายไปแล้วเราจะไปพายเรือคายักกันเหรอครับเนี่ย
งั้นหนูขออนุญาตไม่ไปถ้ำนะ เดี๋ยวส่งแม็กกับแบ็คไปเก็บผ้าพ่อกลัว
เอาไปไปไปนะครับ
ไปครับ
น้ำแรงมาก
พี่นักซิ่งแน่นอนพี่
ตอนนี้เราพาทุกคนมาดูตรงที่ที่เราจะพายเรือคายักพี่ว่านะไม่ต้องพายหรอกนั่งเฉยๆแป๊บเดียวอ่ะก็ไหลไปนู่นแล้วเพื่อความปลอดภัยนะเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อชูชีพกันให้พี่เขาเป็นคนพาย
น้ำแรงมากนะพี่เนาะ
น้ำแรงมาก
ดูดิ
มาเอาเที่ยวไหม
เรื่องความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งนะทุกคนเราอย่าไปประมาทต่อให้เราว่ายน้ำเก่งแต่ว่าแม่น้ำเนี่ยมันไหลแรงเราก็ต้อง
มีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอ
ได้เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน save เขา save เรา โอ้ เปล่าไปเล่นมุก ตอนนี้ข้างหน้าเขาไปกันแล้วนะครับไอ้ตากล้องก็เสี่ยงภัยเหลือเกินถือกล้องไปด้วยไม่กลัวเรือคว่ำเลยพายเรือคายักเล่นที่แม่น้ำซองไปกับน้องต้อมนะของผมนะ โอ้ตรงนั้นเขาไปกันเร็วมาก
อะไรก็ได้น้ำนิ่งเนี่ยฉันสู้ตายแต่น้ำข้างหน้าจะ
เดี๋ยวพูดว่าไม่เห็นน้ำซอง
อ๋อ
เธอเห็นช้างไหม
แล้ว
ใหญ่ไหม
ได้
มีใหญ่กว่านั้นอีกนะ
เคยเห็นเลย
ไปดูที่ห้องเราไหม
พี่หัวเราะเลย อันนั้นลูกช้าง
เราไปก่อน
ช้าง ใช่ ครึ่งทางแล้วทุกคนแบบ
ครึ่งทางแล้ว
ไม่เบื่อเลยอ่ะ จริงมองไปเรื่อยอ่ะมองอะไรก็ไม่รู้มองไปเรื่อยอ่ะเพลินๆน่ะ
เริ่มเข้าสู่โซนที่นักท่องเที่ยวก็จะมาพักริมน้ำกันที่แม่น้ำซองแล้วนะครับผมเรียกว่าเราไปพายมาจากต้นแม่น้ำไหมไล่ตามแม่น้ำแล้วก็กลับไปตรงบริเวณที่เป็นตัวในตัวเมืองวังเวียงนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเปียกแล้ว แม่ไปไหนแม่
เมื่อไหร่จะดำน้ำให้ฉันจ้า เขากลัวฉันแบบว่า กรี๊ดกราด
ไอ้แม็กไอ้แม็ก เป็นห่วงไอ้แม็กอย่างเดียวเลย โอ้น้ำเชี่ยว ยาวเรือขวาง เฮ้ยอะไรลอยข้ามมาอย่าบอกว่าเป็นร้านข้าว
มีแพรับ
อ๋อแพรับข้ามไปข้ามมาเหรอ
รอดว่ะ
เออน่ารักอ่ะข้างหน้าเรามันเป็นโซนแบบที่เขามานั่งกินข้าวกันแล้วเนาะ
สะพานสีฟ้าสีแดงอ่ะเขามีที่มาที่ไปอะไรหรือเปล่า
รู้ป่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวนึกว่ารู้
สัญลักษณ์ของที่ว่าร้านอาหารเขา
อ๋อเป็นสัญลักษณ์ของร้านอาหารนั้นๆ
นี่เรียกว่าถ้ำนางฟ้านะทุกคนเราก็จะพาทุกคนจอดก่อนไปลอดถ้ำกัน
อย่าไปลอดห่วงอย่างเลย
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลอดถ้ำกันโดยการข้ามสะพานสีฟ้านี้ไปนะครับหลายๆคนที่มาวังเวียงหรือที่เคยมาวังเวียงอาจจะเคยข้ามสะพานสีส้ม
สีแดงอะไรนะ
ที่ สีแดงอะไรก็แล้วแต่คนมองว่าเป็นสีอะไรนะสะพานนั้นก็สีเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> โดนน้ำซัดนะคนก็มาข้ามสะพานสีฟ้ากันแทนไปมาตรงนี้ก็จะมีที่ไปถ้ำนางฟ้าเนี่ยเสียเท่าไหร่จ๊ะคนละเท่าไหร่
คนละหมื่นครับ
คนละ10,000 กีบนะก็ประมาณ20 บาท
คนละ20 บาท
ถ้ำนางฟ้านะครับผมเข้าไปก็จะเจอนางฟ้าเต็มเลยนะครับแบบนี้
ไม่ใช่พี่โฟกัสหน้าแม่ก่อน
เดี๋ยวขำแห้งเลยเพราะว่าไอ้นี่เสี่ยงแล้ว
ไอ้นี่เสี่ยงแล้ว
Take me out, I wanna see big, big lights, they shine on me.
ประวัติมันคือถ้ำนอนนะครับ บางคนก็เรียกว่าถ้ำน้ำทำไมถึงเรียกว่าถ้ำนอน เมื่อก่อนนี้สมัยสงคราม
อ๋อ
เขาจะเรียกว่าเป็นถ้ำลี้ภัยนะครับ
อ๋อ
ถ้ำนี้จุดพิเศษของมันคือมันมีหลายทางออกนะครับ ถ้ายามแล้งมันจะมีบ่อน้ำข้างในน้ำไม่ขาดอยู่ได้ทั้งปี
อ๋อ มีน้ำตลอด
มีน้ำตลอด จุดพิเศษของมันมีรูออกเยอะมาก
ก็คือลี้ภัยเอาไว้ให้เราลี้เนาะ
ลี้ภัยได้สบายแต่เราขี่ห่วงยางเข้าไปประมาณสัก2 นาที แล้วก็จะเดินขึ้นไป แล้วก็ไปดูหลุมส้วมครับ แล้วก็ออกมาดูทางออกปากถ้ำแล้วก็จะเดินกลับย้อนกลับไป แล้วก็จะเดินขึ้นไปตามสายน้ำแล้วก็จะออกรูเล็กครับ
โอเครู้เรื่องตามแผนพี่เลย
ได้
โอเค พร้อมแล้วทุกคนตากล้องพร้อมไหมเนี่ย
พร้อมครับ
โอ้มีไฟด้วย
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวเราไปกันฮะ น้ำเย็นเหรอ
น้ำเย็นมากนี่ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเอาหนึ่งคน
โอ๊ยน้ำมันเย็นมาก
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคว่ำ
ก็มองหน้าเอา
โอเค
เมื่อก่อนนี่หน้าแล้งเราจะมาปีนเขาที่นี่นะครับ แต่ช่วงนี้มาประยุกต์เป็นถ้ำน้ำแล้วเราไม่ได้มาปีนเขาละใช่ไหม
ไหวไหมตากล้องเรา
เราตัวใหญ่
โคตรเสี่ยงภัยเลยมึงเนี่ยดูดิโอ้โหนั่งห่วงยางไปนะฮะ มือก็ไม่ว่างด้วย
ก็เอาห่างกันไป
ให้พี่เขาพาไปป่ะไปเข้าถ้ำกัน
มันเหมือนจะง่ายแต่ไม่ได้ง่ายเลยเนาะ
That's my way.
ตัวนั้นมันหัวโค้ง
ข้างในแบบงามมาก
Take me out, I wanna hear big, big drums inside my ears.
อันนี้คือจุดลี้ภัยนะครับ อันนี้คือเป็นจุดที่นอนนะครับ ที่พักครับ
ดูดิว่าเราเห็นเห็นไหมครับว่าสวยเลย
อันนี้ก็ประตูเดินออกหน้าถ้ำนะ
จุดลี้ภัยนะทุกคนคือแบบให้นอนได้เป็นลานอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
And face the fear. That's my way.
ใครคนไหนเข้ามาก็เขียนมันถ้ำมันจะเลยครับเพื่อน
อ๋อใช่
นี่คือไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะ
ไม่แนะนำให้ทำนะ
มันจะเสียครับอย่างนี้หินสวยๆแล้วเขาเอามือมาใส่ตรงนะใส่
อืม
มันก็จะไม่สวยแล้วเนาะไม่ควร
ได้ ข้างในอ่ะเต็มเลยครับ
Now that you've touched my useless heart.
เจอหัวช้างอีกแล้ว
คือด้านนี้เหมือนของฟ้า
สวยว่ะ
สวยนะพี่
ว่าเหมือนนี่มากกว่า
สวยแบบเข้ามาแล้วหน้ามองอ่ะเข้าใจไหม
เนาะ
เนี่ยหัวช้างที่เขาบอก
ที่บอกเหมือนหัวช้างแต่ผมว่าเหมือนอะไรรู้ป่ะ
เนี่ยตัวนี้เหมือนหัวช้างครับเนี่ย เหมือนอะไร
เหมือนด้านหลังงูเห่ามากกว่า
ด้านหลังงูเห่าเลย
อ๋อ
เนี่ย
กำลังแผ่แม่เบี้ย
กำลังแผ่แม่เบี้ยเลย
It's not a big thing, but
อ๋อ
แล้วก็เดินลงมา
นี่ครับอันนี้คือเป็นจุดเด่นของถ้ำนี้
คือ
เช่นมาเมื่อก่อนนี้ไม่มีเชือก เราไม่เอาเชือกมากระโดดนะกระโดดได้ ใครไม่ขี้เกียจกลับทางเก่าก็ออกมานี่กระโดดกลับ ลอยออกกลับได้
ซึ่งเราจะ กลับทางเก่าไม่ใช่กระโดด
เราออกรูเล็กเราไม่กระโดดกระโดดมันจะเสี่ยงถ้าคนไหนโดดไม่เก่งก็จะดึงหนีมาโดด
กระโดดไม่ได้นะ
เสี่ยงเสี่ยงอ๋อ
ได้ที่หนีมากระโดดข้างบนเลย
เดี๋ยวเราไปออกทางนู้นเพราะว่าเราเป็นสายไม่กระโดด
เซฟไงคนจะได้
เสียง
To start. Now that you've touched my useless heart.
อันนี้คือเป็นหลุมครับ หลุมส้วมครับ
ถ้าเกิดปวดก็ตรงนี้สมัยก่อนนะ
ตอนนี้ คนมาผมใกล้จะอุดใกล้จะตันหมดแล้วนี่คน น้ำมันแรงครับมาอุดรูแล้วก็น้ำท่วมทุกปี เมื่อก่อนนี้เขาเลย หลุมส้วมตรงนี้ บางคนเข้ามาในถ้ำเขาก็อธิบายว่าหินย้อยมันดียังไง
จ้ะ
เช่นว่าเมื่อสมัยก่อนไม่มียานะใช้แต่สมุนไพรเท่านั้นครับถ้าคนเจ็บไม่สบายถ้าเป็นไข้ก็มาเอาน้ำย้อยใส่หัวเรือส่งไปกิน
ก็จะแบบดี
ก็จะหาย
บรรเทา
ขึ้น
เขาเรียกว่ายาเย็นเพราะว่าข้างบนมันจะมีต้นไม้และมีสมุนไพรสรรพคุณสูง
ก็ไหลลงมา
ไหลลงมาจากรากไม้
อ๋อ
แล้วก็เอากระบอกไม้มาตรง
ก็ผ่านหินลงมา
แล้วก็ดื่มกินแต่ระวังเป็นแคลเซียมเพราะว่ามันมีแคลเซียมมันจะเป็นนิ่วได้ถ้ากินเยอะเกินไป แต่ว่าถ้าถ้ำไหนศักดิ์สิทธิ์นะคนเขาจะมาขอนะเข้ามาถ้ำเขาจะขอน้ำไปกิน
เอาน้ำไปกินเพราะว่ากว่าที่เราเห็นมันย้อยลงมาคือพอน้ำมันหยดลงมาเรื่อยๆเนาะแล้วมันก็สะสมกันเป็นหินเป็นก้อน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทุกคน เราเห็นแสงสว่างแล้ว
ในนี้มีงูด้วยเหรอ ได้ยินเสียงฟอฟอฟอจากที่ไหนอ่ะ
พี่เขาถามเลยว่าเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ
ถึงทางออกอะทุกคน
เย้
เฮ้ยเป็นการแบบ adventure แบบสองกันอุ้ย <laughs> เจอมาเหมือนกัน หลังจากออกมาจากถ้ำนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินข้าวแถวแคมป์น้ำซองนะเป็นที่ริมน้ำตากล้องเราไปไกลมาก แล้วก็แม่ไอซ์ไม่รู้ไปไหนนะตอนนี้ ไกลมากไปไหนกันหมดเนี่ย
That's my way. That's my
เป็นไงบ้างแม่ เราอยู่ห่างกันแล้วแล้วคิดถึงพ่อเปล่า โอ้
ร้อนด้วยไม่มีคนให้อ้อนเลย
ตอนนี้นะครับเราพาทุกคนมากินข้าวกันที่ริมน้ำซองนะครับก็พายคายักมาประมาณสัก20นาทีจากจุดที่เรา
ลอดถ้ำมาเมื่อกี้
ลอดถ้ำนะครับเมนูเด็ดที่นี่เขาบอกว่าเป็นพวกส้มตำแล้วก็ต้มไก่แกงหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ย
ไปเพราะว่าเราเริ่มโปรในเรื่องของเมนูภาคอีสานแล้ว
เมนูลาวดีกว่า
โอเคไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันเถอะไป ไม่ไหวแล้วกูก็แบบ
<laughs> อะไรวะ พร้อมแล้วของกินมาครบแล้วแกงหน่อไม้
เดี๋ยวเรามาจ้วงเลย
แม่บอกว่าไม่ไหวแล้วหมดแรง
หิวไงหิวบ่นหิวมาตั้งแต่เมืองไทยแล้วอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่บนเรือสิ
หน่อไม้อร่อยอ่ะแกงหน่อไม้สดอ่ะโอเค
หน่อไม้สด
หน่อไม้สด
อร่อยว่ะ
ปลาร้าไหมอย่างงี้
ใช่
นั่นคือปลาร้า ข้าวเบื่อ
ไปต่อกันที่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งนะ
กินเข้าไปยังไม่ได้พูดอะไรเลยว่าอร่อยแต่ยิ้มก่อนเลยอ่ะ
ส้มตำที่ลาวอร่อยทุกร้านเลย
ส้มตำอร่อยมาก
ยอดปลาร้ามันเด็ดอ่ะมันก็อร่อยหมด
แล้วแบบมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันต้องกินน่ะข้าวอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะโอ้โหอุ้ย ข้าวร้อนมากปลาน่าจะสดมากเลยดูดิทุกคน
ไข่เจียว
โอ้รสขอฝากวางไว้แป๊บนึงนะ
ครับ
เป็นไงวะรุ่น
perfect เมนูมาก
ผ่านไปโทรศัพท์สดแล้ว
ขอตัวกินข้าวกันครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อ ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน กดติดตามช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับ ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย